ฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยนะครับฝากกดไลค์กันกดแชร์กันก่อนเลยสำหรับน้องคนแรก HRM1 นะครับด้านหลังยังมีให้ชมกันอีกเยอะเลยนะครับด้านหลังยังมีให้ชมกันอีกเยอะเลย นะครับ HRM1 นะครับผมของเราเริ่มต้นตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปนะครับเริ่มต้นตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปนะครับเริ่มต้นตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปเลยนะครับ นี่เห็นไหม สี black and tan สี black and tan นะครับสี black and tan ฟอฟ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้นะครับในน้องสี black tan นะครับน้องคนแรกของเรา HRM1 นะครับ HRM1 คนนี้เป็นเกรดเลี้ยงเล่นก่อนเลยนะครับคนนี้เป็นเกรดเลี้ยงเล่นนะครับคนนี้เป็นเกรดเลี้ยงเล่น สายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนครับสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนคนนี้น้องผู้ชายนะครับน้องผู้ชายเป็นเกรดเลี้ยงเล่นนะครับเกรดเลี้ยงเล่นคนนี้25ใบเทานะครับผม25ใบเทา25ใบเทานะครับแคปภาพแล้วก็ไปที่ Line @heropom ได้เลยนะสีขาวตอนนี้ยังไม่มีครับสีขาวอ๋อสีขาวครีมเดี๋ยวมีเกรดเลี้ยงเล่นอยู่นะสีขาวครีมเดี๋ยวมีเกรดเลี้ยงเล่นให้ชมอยู่นะครับผมเดี๋ยว add Line ไปได้เลยนะครับฟาร์มนี้น้องน่ารักทุกตัวขอบคุณครับผม add Line ไปที่ Line @heropom ได้เลยนะครับ add Line ไปที่ Line @heropom ได้เลยคนนี้น้องคนแรกนะครับสี black and tan นะครับให้ชมน้องสี black tan น้องผู้ชายกันก่อนนี่ น้องสี black tan น้องผู้ชายกันก่อนไปคนต่อไปกันหน่อย ไอ้นี่ใครจะโชว์ตัว ลูกสาวกันบ้างดีกว่านะครับผมลูกสาวกันบ้างเมื่อกี้ลูกชายไปแล้วนะ ลูกชายไปแล้วมันคนนี้มาลูกสาวกันบ้างมีอกขาวๆด้วยนะครับผม HRF2 HRF2 นะครับ HRF2 นะครับผม HRF2 HRF2 นะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะครับสี black and tan มีคอสีขาวนะครับคนนี้จะเป็นเกรดโชว์แล้วนะครับคนนี้จะเป็นเกรดโชว์แล้วนะครับ นี่ HRF2 นะครับผม น้องมีสายเลือดสี tricolor ด้วยนะครับสำหรับคนนี้นะมีสายเลือดสี tricolor ด้วย ฟ้ามีอกสีขาวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้เรามาแต่เช้าเลยนะครับปล่อยเด็กๆวิ่งเล่นก็เลยถือโอกาสโชว์ความน่ารักไปด้วยเลยนะโชว์ความน่ารักไปด้วยเลยนะครับ ฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับลาดพร้าว101ซอย46นัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับก่อนเข้ามาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเรานะ คนนี้เป็นลูกสาวนะครับเป็นน้องผู้หญิงนะครับสามารถแคปภาพแล้วก็ไปที่ Line @heropom ได้เลยนะ Line @heropom นะครับคนนี้เป็นลูกสาวนี่มีอกสีขาวด้วยนะครับมีอกสีขาวๆด้วย ต้องน้อยตัวน้อยตัวตุ่นน้อย ตัวตุ่นน้อยตัวตุ่นน้อยอะจิกิ อะจุกูจุกูจุกูอะจุกูจุกู แอบลิ้นแดงเลยลิ้นแดงเลยร้อนเหรอคะ ร้อนเหรอคะร้อนเหรอคะเดี๋ยวไปคนต่อไปกันดีกว่า น้องผู้ชายคนนี้นะครับน้องผู้ชาย เอ๊ะ คนนี้น้องผู้ชายเหมือนกันนะครับHRM 3นะครับอันนี้ก็เป็นเกรดเลี้ยงเล่นเหมือนกันนะครับคนนี้ก็เป็นเกรดเลี้ยงเล่นๆเหมือนกันนะครับเป็นน้องสี black tan นะครับมีอกสีขาว เป็นน้องสี black tan แล้วก็มีอกสีขาวคนนี้นี่ ซนมากเลยเราอะวิ่งเล่นวิ่งเล่นชอบวิ่งเล่นเหรอครับ ชอบวิ่งเล่นเหรอครับชอบวิ่งเล่นเหรอครับ คนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับของเรามีตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปนะครับเริ่มต้นตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปเดี๋ยวจะมีโทนสีขาวสีครีมที่เป็นเกรดเลี้ยงเล่นนะครับ15ใบเทาอย่างเงี้ยนะครับผมรอติดตามได้นะครับรบกวน add Line Line @heropom ได้เลยนะครับ Line @heropom ได้เลย add Line ไปไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเกรดเลี้ยงเล่นๆมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเกรดเลี้ยงเล่นๆมาให้ชมกันนะครับผม นี่น่ารักไหมน่ารักไหมอ๋อจุกจู คนนี้ HRM 3นะครับเป็นน้องสี black and tan นะครับ black and tan แล้วก็มีอกสีขาวนะครับสำหรับคนนี้นะเป็น black and tan แล้วก็มีอกสีขาวนะครับส่วนด้านหลังเสียงดีมากเลย เสียงดีมากเลย ด้านหลังเสียงดีมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย คนต่อไป นี่ใครเสียงดีมาก่อนเลย น่ารักไหมเอ่ยคนนี้โอ้โห มีน้อย มีน้อย มีน้อยหล่อมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมี สำหรับใครอยากได้หวีสแตนเลสนะครับหวีสแตนเลสมาแล้วนะครับสั่งได้เลยในลิงก์ LINE Shop นะครับหวีสแตนเลสล็อตนี้มาแล้วสั่งได้เลยในลิงก์ LINE Shop นะครับ สั่งได้เลยนะจ๊ะสั่งได้เลยนะจ๊ะ สั่งได้เลยนะจ๊ะ เห็นไหมครับดูหน้าน้องชัดๆโอ้โหหล่อมากๆเลย หล่อมากๆเลยหล่อมากๆเลย หล่อสุดๆหล่อสุดๆ ดูหน้า คนนี้ภูมิใจนำเสนอหล่อเป๊ะ หล่อเป๊ะปากนิดจมูกหน่อยแต่ขนมาเต็มนะครับ ตักแล้วเท่าไหร่ใช่ไหม <laughs> ตักแล้วเท่าไหร่ดีเดี๋ยวตักน้องปอมกันบ้าง น่ารักไหมครับผมคนนี้นะเป็นลูกไทยแลนด์แชมป์ HRM4 นะครับสำหรับคนนี้นะหมายเลข4คนที่4ของเราแล้วนะครับ HRM4 แล้วนะคนนี้ คนที่4แล้วนะครับส่วนด้านหลังก็วิ่งกันสนุกสนานเลย ด้านหลังก็วิ่งกันสนุกสนานเลยโอ้โห คนนี้หล่อมาก หล่อไม่ไหวแล้วอ่ะเป็นหมีขั้วโลกเลย marking ชัดมากนะครับสำหรับน้องคนนี้นะ marking ทุกอย่างชัดแจ๋วมากๆเลย marking เป๊ะชัดมากๆ HRM4 นะครับ ใครอยากมาชมตัวจริงน้องนะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก่อนเข้ามานะครับที่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับลาดพร้าว101ซอย46นะครับ ลาดพร้าว101ซอย46นะครับน่ารักไหม น่ารักน่ากอดดูคิ้วซะก่อน คิ้วใหญ่มากนะครับคิ้วใหญ่มากน่ารักอีกแล้วมันก่อนเพิ่งไปดู <laughs> คนนี้นะครับคิ้วใหญ่เวอร์มากนะครับ คิ้วใหญ่เป๊ะมาก เพิ่งได้ลูกคุณพ่อคาบินไปใช่ไหมครับรับไป3ตัวแล้วนะครับคุณอลิสานะครับโอ้เด็กๆที่บ้านเราไป3ตัวแล้วคนนี้เป็นน้องผู้ชายที่คู่กับน้องตัวเมียวันนั้นที่ดูนะครับพี่น้องกันเลยนะครับ พี่น้องกันเลยกับน้องผู้หญิงที่ดูวันนั้น <laughs> พี่น้องกันลูกคุณพ่อโคล่าครับลูกคุณพ่อโคล่าแก้มตุ๋ยมากเลยแล้วดูหน้า ปากนิดจมูกหน่อยเบอร์นี้โอ้โหหล่อมากๆเลยนะครับ HRF5 นะครับคนนี้ F5 แล้วนะ F5 นะครับคนนี้ F5 HRF5 นะครับคนนี้นะ HRF5 โอ้โห น่ารักเวอร์คนนี้เป็นลูกสาวแล้วนะครับเป็นน้องผู้หญิงนะครับคนนี้เป็นลูกสาวนะ HRF5 นะครับคนนี้นะ ลูกสาวคุณพ่อโคล่าดู marking ซะก่อน mark แบบชัดแจ๋วมากๆเลย mark ชัดสวย นะครับ ขนเขินทุกอย่าง โอ้มีมงกุฎด้วยนะมงกุฎสีส้มเป็นเอกลักษณ์คนนี้เป็นเกรดโชว์นะครับคนนี้สวยนะ คุณนักทักไปที่ Line ทักไปที่ Line @heropom นะครับ @heropom ได้เลยนะครับแคปภาพแล้วไปที่ Line @heropom ได้เลยนะครับ HRF5 นะครับคนนี้นะครับ HRF5 คนนี้เป็นลูกสาวคุณพ่อโคล่านะครับคนนี้เป็นลูกสาวคุณพ่อโคล่านะ marking ชัดเจนมากๆเลยคิ้วทุกอย่างเนี่ยหน้าเนอโตมาคือหน้าเขาจะสว่างมากนะครับโตมาหน้าน้องจะสว่างแล้วก็สวยมากๆเลยสำหรับคนนี้นะครับมีพี่น้อง2คน ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับคนนี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงดูสิผู้ชายหน้ากลมเป็นลูกบอลเลยน้องผู้ชายหน้ากลมเป็นลูกบอลเลยนะครับ กลมเป็นลูกบอลเลยถ้าใครชอบสี black and tan นะครับ ทั้งสองน่ารักและสวยมากๆเลยทั้งสองแล้วก็น่ารักสวยมากๆเลยเป็นลูกแชมป์ด้วยนะครับเป็นลูกไทยแลนด์แชมป์ด้วยน่ารักมากๆเป็นลูกไทยแลนด์แชมป์ด้วยเนี่ยน่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ HRF5 นะครับคนนี้นะ F5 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 คนนี้นะคือน้องคนนี้ F5 คือคนนี้ผู้หญิงเอาไว้ข้างหน้าก่อน มีพี่น้อง2คน อันนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับคนนี้เป็นน้องผู้ชายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้กับน้องๆสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนของเราฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับลาดพร้าว101ซอย46นะครับสามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับมาชมเด็กๆที่ฟาร์มได้นะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงมาชมเด็กๆที่ฟาร์มได้นี่น่ารักไหมน่ารักไหม ทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับทาง YouTube Channel ของเรานะครับนี่น่ารักน่ารักน่ารักน่ากอด คนนี้ HRF6 สีส้มอ่อนๆ สีส้มแก้มขาวปากขาวนะครับคนนี้สีส้มแก้มขาวปากขาว สวัสดีครับสินสอดเราเริ่มต้นที่15ใบเทานะครับเริ่มต้นที่15ใบเทาแล้วดูน้องคนนี้สิ แล้วดูน้องคนนี้สิ แล้วดูน้องคนนี้สิ พองอะไรขนาดนี้คะหน้าหนูฟูฟ่องมากเลยลูก หน้าหนูฟูฟ่องมากเลยค่ะ หน้ากลมๆหน้าฟูฟู หน้ากลมๆหน้าฟูฟูนะครับ คนนี้หน้ากลมๆหน้าฟูฟูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่หน้ากลมไหมสวัสดีทั้ง900กว่าท่านตอนนี้นะครับผมโอ้ยสวยมากๆเลยคนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะครับตัวสั้นหน้าสั้นหน้าสวยมากๆดูด้านข้าง เห็นไหมครับมองด้านข้างมองขนมองหุ่นมองโอ้ย คนนี้สั้นป๊อกมากเลยเกรดเลี้ยงเล่นมีนะครับผมตอนนี้เริ่มต้นที่15ใบเทานะครับมีสีขาวสีครีมสีส้มด้วยนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตนะครับหรือว่านัดเข้ามาชมได้เลยนะครับพรุ่งนี้ก็เข้ามาชมได้นะครับสีแบล็คแทนก็มีเกรดเลี้ยงเล่นด้วยนะครับสีแบล็คแทนก็มีเกรดเลี้ยงเล่นแต่คนนี้เป็นเกรดโชว์นะเพราะสวยมาก สวยมากแก้มแก้มเป็นแก้ม แก้มเป็นแก้ม แก้มเป็นแก้มเลยแก้มเป็นแก้มเลยสีขาวสีครีมเดี๋ยวจะอัปเดตให้พรุ่งนี้นะครับสีขาวสีครีมจะอัปเดตให้พรุ่งนี้นะครับหรือถ้าท่านใดนัดมาชมก่อนก็จะได้เห็นน้องๆก่อนเลยนะครับนัดไปที่ Line @heropom ได้เลยนะ นัดไปที่ Line @heropom ได้เลยนะครับ Line @ มี @ นำหน้าด้วยนะครับ @heropom เริ่มตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปครับผมเริ่มตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปนะครับ เริ่มตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปนะครับอุ้ยคนนี้สวยจังเลย คนนี้สวยมากๆเลย คนนี้สวยมากๆเลยเป็นลูกสาวนะครับ HRF6 สวยเทพเป๊ะมากๆหน้ากลมบล็อกเลยอ่ะหน้ากลมบล็อกเลยเกรดเลี้ยงเล่นเริ่มที่15ใบเทานะครับเกรดเลี้ยงเล่นเริ่มต้นที่15ใบเทานะครับเริ่มต้นที่15ใบเทาขึ้นไปนะครับ คนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับคนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับ คนนี้เป็นน้องผู้ชายโอ้โห ดูตัวกลมน่ารักมากเลยครับตัวกลมน่ารักมากเลยครับหล่อมากๆเลยคนนี้ โอ้ยหล่อมากๆเลยหล่อมากๆเลยดูหน้าดูหน้า หน้าหล่อมากๆคนนี้นะครับคนนี้เป็นน้องสีส้มนะครับHRM7 นะครับ HRM7 นะครับ คนนี้เป็นเกรดโชว์นะครับ ของเราเริ่มต้นตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปนะครับทักไปที่ Line @heropom ได้เลยนะครับสอบถามค่าตัวน้องๆไปที่ Line @heropom ได้เลยของตัวนี้เป็นแชมพูนะครับคั่นรายการนิดนึงนะครับแชมพูพอยตันของเรานะครับออกมาแล้วนะครับผมตัวนี้นะ <coughs> ดีมากๆเลยนะครับต้องลองนะครับตัวนี้วัตถุดิบ ที่มันเป็นส่วนประกอบเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับดีมากๆสำหรับตัวนี้นะสำหรับใครที่พาน้องๆนะครับสำหรับลูกค้าของฟาร์ม heropom เนี่ยที่พาน้องๆมาอาบน้ำที่ฟาร์มนะครับก็จะได้ใช้แชมพูตัวนี้ด้วยก็จะถือว่าได้เป็นการทดลองไปในตัวเลยถ้าชอบก็สามารถซื้อกลับบ้านได้นะครับสำหรับแชมพูตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะหมีมากเลยนะ หมีมากๆเลย หมีมากๆคนนี้ หล่อเป๊ะโดนใจ ตัวสั้น HRM7 นะครับน้องผู้ชายนะครับคนนี้ HRM7 อย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับในทาง TikTok นะอย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ พอเด็กๆที่บ้านได้ยินเสียงรีบวิ่งมานั่งด้วยเลยน่าจะจำเสียงได้ใช่ไหมครับผมโอ้โห สวัสดีลูกๆสวัสดีครับสวัสดีครับไหนดูซิสวัสดีลูกๆหน่อยสวัสดีพี่ๆเขาหน่อยลูก <laughs> จำเสียงได้ด้วยใช่ไหมครับโอ้ ต้องเปิด YouTube ให้ดูบ่อยๆ <laughs> ต้องเปิด YouTube ให้ดูบ่อยๆนะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับน่ารักมากเลย ลูกสาวคุณพ่อคาบินกันหน่อยลูกสาวคุณพ่อคาบินกันหน่อย ลูกสาวคุณพ่อคาบินครับผมโอ้โห HRF8 นะครับคนนี้ F8 สีอ่อนๆมีถุงเท้าด้วยลูกสาวคุณพ่อคาบินสวยจังเลยอ่ะยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งโตยิ่งฟู คาบินไม่เคยทำให้เรื่องขนเขาผิดหวังอยู่แล้ว <coughs> เรื่องขนไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ เรื่องขนไม่เคยทำให้ผิดหวัง HR F8 <coughs> นะครับ คนนี้คนที่8แล้วสำหรับวันนี้ที่พามาให้ชมกันนะครับคนนี้คนที่8แล้ว สวยน่ารักมากๆเลยขนฟูมาก ขนฟูมากๆเลยคนนี้ ว้าว ขนฟูมากๆเลยนะครับ ขนฟูขนสวยแล้วก็เป็นสีส้มอ่อนๆออกครีมนะครับเป็นสีส้มอ่อนๆออกครีมประมาณนี้เลยคือน้องจะไม่ได้เป็นสีส้มแดงนะครับสำหรับคนนี้ถ้าใครชอบน้องที่เป็นสีแบบโทนสว่างนะครับสีครีมครีมแบบนี้นะครับผมสีครีมครีมสว่างๆแบบนี้คนนี้ถูกใจแน่นอนนะครับ เป็นลูกสาวด้วยนะครับ ลูกสาวคุณพ่อคาบินสายเลือดคาบินเนี่ยน่าเก็บไว้แบบทำแม่พันธุ์มากๆเลยนะครับเพราะเขาจ่ายลูกสวยจ่ายลูกสวยมากๆนะครับ หลายๆบ้านที่ซื้อลูกคาบินไปแล้วก็ไปแบบเปิดรับผสมไปทำแม่พันธุ์อะไรเงี้ยโอ้มีเยอะมากเลยนะครับจะบอกให้ว่ามีเยอะมากๆมีเยอะมากๆที่เอา ไปทำสายเลือดต่อนะ เยอะมากเห็นเยอะมากเลย ลูกหลานคาบินทั้งนั้นนะครับลูกหลานคาบินทั้งนั้นเลยโอ้ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ น่ารักมากๆเลยขนฟูฟู สวยมากๆเฟรฟสีมีถุงเท้าด้วยนะครับใส่ถุงเท้าถุงเท้าสีขาวๆ ใส่ถุงเท้าสีขาวๆด้วยค่ะ ใส่ถุงเท้าสีขาวๆด้วยค่ะ ว้าว น่ารักเนาะสีสวยมากๆเลยนะครับสำหรับหมายเลข8ของเราสาวสวยหมายเลข8สาวสวยหมายเลข8ของเรา HRM9 นะครับ HRM9 นะครับ ลูกคุณพ่อคาบินอันนี้คนละแม่นะลูกคุณพ่อคาบินเหมือนกันแต่คนละแม่นะครับคนละแม่นะแล้วดูหน้าดูตาดูความ จุปูจิปิจุปูกิปิ ความหน้าหัก ความหน้าหักของเขา ความหล่อความหมีน้อย เห็นไหมครับความหล่อความหมีน้อย หล่อมากๆเลย หล่อมากๆเลย HRM9 นะครับคนนี้ M9 แล้วนะ M9 แล้วหล่อมาก M9 M9 คนนี้โอ้โห หล่อน่ารักมากๆเลยนะครับ ขนดีด้วยคนนี้ ขนดีด้วยนะครับขนดีขนฟู ขนดีขนฟูขนดีขนฟู ขนดีขนฟูมากเลยคนที่9น่ารักไหมครับน่ารักไหมครับโอ้ยหมีน้อยมากคนนี้หมีมากๆเลย คนนี้หมีไม่ไหวแล้วลูกคุณพ่อคาบินนะครับ ลูกชายป๊าป๊าคาบินครับหมีไม่ไหวแล้วหมีน้อยหมีน้อยหมีน้อย คนนี้คนที่9โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็จะโชว์น้องๆนะครับใน ถึงแค่9คนนี้นะครับผม สำหรับใครนะครับทางช่องทาง YouTube Channel นะครับฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับก็ถ้าจะมาชมเด็กๆนะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับเข้ามาชมได้ส่วนที่ฟาร์มเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์พวกคอกผ้ารองถาดฉี่ขวดน้ำถ้วยอาหารมีอาหารส่วนลดอาหารให้ด้วยนะครับพวกนี้มีจำหน่ายที่นี่นะครับและผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเราเองนะครับ ตัวแชมพูตัวนี้นะครับสเปรย์พอยตันนะครับผมพวกนี้นะครับแล้วก็ พวกหวีสแตนเลสของใช้ต่างๆที่นี่เรามีหมดเพราะฉะนั้นสามารถมาซื้อครบจบที่เดียวได้เลยสำหรับฟาร์ม heropom ของเรานะครับมาดูน้องๆน่ารักน่ารักแล้วก็ ซื้อของกลับบ้านไปได้ด้วยนะครับซื้อของกลับบ้านไปได้ด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และแน่นอนที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งไว้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่อง YouTube มีเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเราอาจจะโดนลดการมองเห็นลงไปเพราะฉะนั้นถ้าเรากดกระดิ่งไว้เนี่ยยังไงก็จะมีการแจ้งเตือนไปอยู่แล้วนะครับก็จะได้รับรู้ว่าเฮ้ยวันนี้มีลงคลิปใหม่นะมีน้องๆมาใหม่ให้ได้ชมกันนะครับมีสาระความรู้ต่างๆที่ทาง heropom มอบให้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับทาง YouTube Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ จึงตองจึงตอง